ผมหรือคุณได้
คุณ
หรือได้ทั้งผมทั้งคุณ
ทั้งคุณและผม
เอาหรือยัง
เอาตั้งนานละ
<laughs> เอา สวัสดีครับเจอเซลเสมอีกแล้วครับวันนี้เซลเสมแล้วก็เซลบุกี้นะฮะตากล้องนะ พาไปชมรถ MU-X สายแปลงอีกแล้วครับผมไม่รู้คันที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ เราจำไม่ได้แล้วแต่เรารู้ว่าคันนี้ก็เนียนๆอีกหนึ่งคัน คันนี้ FC ที่ไหนครับเซลบุกี้
คันนี้ FC สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีนะครับพี่ทิศนะ
ใช่ค่ะ
พี่ทิศจากสุพรรณบุรีนะครับก็ สุพรรณไม่มีแน่นอนครับเขาบอกว่า step นี้ไม่มีนะเลยต้องมาให้เสมที่อีซูซุอึ้งวันไต่นะฮะเป็นคนดูแลให้ครับเพราะว่าอยากจะทำให้เนียนเลย นะฮะตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะฮะ MU-X ตัวเริ่มต้นราคาปัจจุบัน 1,100,000
86,000 บาท
ครับ 86,000 บาทนะ ราคาหลังจากปรับแล้วนะเป็นราคานี้เลยฮะเนียนแค่ไหนมาชมกันนะฮะ เสาอากาศมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มันไม่เนียนนะถ้ามีอยู่เขาจะรู้เลยว่า มันคือตัว Active นะฮะเสาอากาศต้องออกครับอันดับแรกถ้าต้องการแปลงให้เนียนนะ ไฟเลี้ยวข้าง มีไหมครับ
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเหมือนกันครับถ้ามีไฟเลี้ยวข้างเขาจะรู้ว่าเป็น Active นะฮะเพราะคนที่ใช้รถ MU-X ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาดูออกว่าเป็นตัว Active ทีนี้อุดเสาอากาศอุดไฟเลี้ยวข้างแล้ว เปลี่ยนกระจกข้าง นะฮะ ข้ามขั้นไหมไม่ข้ามนะ กระจกข้างเปลี่ยนนะฮะมันก็ดูเนียนแล้วเห็นไหมครับทีนี้หน้าจากหน้าดำ เราก็ยกหน้าเดิมออก นะฮะใส่เป็นหน้าท็อป 2023 เลยฮะเป็นหน้าเงาแทนนะ เงาตัดโครเมียมอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงกลางก็เป็นดำ เงาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ตัดหมอกมาให้ นะฮะตัดหมอก LED เห็นไหมครับ เนียนไหมฮะ
เนียนกริบ
เนียนกริบ หน้ายกหน้านะครับ อุดเสาอากาศอุดไฟเลี้ยวเปลี่ยนกระจกข้างใส่ราวหลังคาด้วยเห็นไหม ถ้าไม่มีราวหลังคามันจะล้นๆนะมันก็ยังดูไม่เนียนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพิ่มความเนียนด้วยราวหลังคานะครับถูกไหม ก็มองจากตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยเราจะดูไม่รู้แล้วว่าตัวนี้คือตัวเริ่มต้น นะฮะ เสริมหล่อด้วยฝาคาร์บอนไปนะฮะมอนซ่า F1 ทรง M นะฮะคันนี้ก็ลงเล่มขาวดำให้นะครับ มาต่อครับมาต่อกัน มาดูความเนียนกันต่อฮะ นี่ฮะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ มีมาให้เสร็จนะครับ ราวหลังคานะฮะมองไกลๆไม่รู้แน่นอนครับว่าตัวนี้คือตัว หลอกนะฮะตัวพลาสติกนะ คันนี้ต้องบอกว่าครีบฉลามนะฮะแท้นะ เจาะรับสัญญาณด้วยครับถ้าตัวเจาะรับสัญญาณเขาจะมีฐาน พลาสติกดำๆกันน้ำนะฮะ ตัวนี้คือจะเหมือนมากครับผมแล้วก็ฟังวิทยุก็จะชัดขึ้นด้วยครับผม คันนี้ก็จะเป็นฟิล์มเขียวใสไฮคูนะครับผม นะ ธรรมดาจะเป็นฟ้าใสนะช่วงหลังแต่ว่าคันนี้มาแปลกครับเป็นเขียวใสนะก็แล้วแต่ความชอบบุคคลนะครับเราก็มีให้เลือกนะฮะ เขียวใสฟ้าใส นะแล้วก็ฟิล์มดำนะฮะเลือกได้เลยครับคันนี้เลือกเป็นเขียวใสนะครับ ก็ ผมถามนิดนึงครับ คันนี้ใครที่มองออกบ้าง ว่ามีตรงไหนที่ยังไม่เหมือนตัว Ultimate หรือว่า Elegant
เซลบุกี้รู้
ไม่เอาสิ <laughs> เซลล์ก็รู้สิเราทำคลิปด้วยกันใช่ไหมอ่ะ ผมให้ลูกค้าที่เข้ามาดูนะฮะ คอมเมนต์ให้หน่อยครับว่าคันนี้หลังจากที่เราแปลงจากตัว Active แล้วเนี่ยเพื่อให้เหมือนตัวท็อปเนี่ยแปลงภายนอกแล้วเนี่ยมีตรงไหนที่ยังไม่เหมือนนะฮะ คอมเมนต์เข้ามาหน่อย ถ้าตอบถูกมีอะไรให้ไหม
คุณเก่งมากค่ะ
<laughs> ถ้าตอบถูกเรายินดีด้วยครับคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของอีซูซุของจริงครับหรือไม่ต้องเป็นคนที่ใช้รถรุ่นนี้จริงๆถึงจะรู้นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่ามีตรงไหนที่ยังมีจุดแตกต่างที่ยังไม่เหมือนนะฮะอ่ะไปกันต่อตรงอื่นนะ มาดูแม็กยางคันนี้บ้างนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ สีนี้กำลังฮิตจริงๆเทากันนะฮะ TE 37ก้านยกนะฮะล้อ SUV 9 นิ้ว 6 รูนะครับผม เทากันเลเซอร์แดงงานโปรแม็กครับยางโตโย ST3 265 60 18 นะครับ สวยๆครับเซตนี้กำลังฮิตเลยใส่เยอะมากนะครับ ส่วนทรงของคันนี้ก็สเต็ปหน้านิ้วครึ่ง หลัง2นิ้วครับ หน้า1นิ้วครึ่งหลัง2นิ้วนะครับเป็น โช้คซันโชข้างหน้าเป็น strut load นะครับข้างหลังก็จะเป็น ตัดสปริงหลังนะฮะพร้อมด้วยโช้คซันโชนะฮะก็โช้ค4ต้นข้างหน้าแกน15ข้างหลังแกน20มิลนะครับ ปรับ9ระดับทั้งหน้าและหลังครับข้างหน้าเนี่ยทางร้านปรับไว้เบอร์3ข้างหลังปรับไว้เบอร์4นะครับ ก็ปรับไว้ในสเต็ปที่นุ่มหนึบใช้งานนุ่มหนึบนะครับผม โช้คให้ดูหลายคลิปแล้วเนาะซันโชคลิปนี้ไม่ต้องดูแล้วกันนะท้ายสวยๆนะฮะ clean clean นะด้านท้ายนะ ภายในนะครับ ก็ เปลี่ยนเบาะ จากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะครับเป็นดำด้ายขาวนะครับ พร้อมด้วยแผงข้างประตูนะฮะ ก็เป็นดำด้ายขาว นะฮะแป้นดำเงาครับแล้วก็ปุ่มพับกระจกครับ ก็ชุดกระจกเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับผมนะฮะ แล้วก็ชุดพรม 5D เข้ารูปทั้งคันนะฮะเหมือนหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับสำหรับภายในนะไม่ได้ทำเยอะเพราะว่า เราเน้นแค่ให้มันเรียบหรูขึ้นมานะฮะพร้อมด้วยพรมนะฮะก็ฟังก์ชันต่างๆก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอเคครับสำหรับอีกหนึ่งคันที่เหมือนมากๆนะฮะคันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะของพี่ทิศที่สุพรรณบุรีนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใครที่ชอบสเต็ป แปลงนะครับซื้อ Active อยากทำให้เหมือนตัวท็อปโดยแปลงภายนอกเป็นหลักนะครับ เสมและบุกกี้นะครับจัดให้ได้นะครับแต่งให้แบบนี้นะฮะคันนี้ผมบอกโปรโมชั่นเลยแล้วกันครับว่าทั้งคันตรงนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะฮะ จบที่ 155,000 บาทเท่านั้นนะครับเนียนๆแบบนี้อุปกรณ์ทุกชิ้นของแต่งทุกอย่างได้ตามคลิปทุกอย่างนะครับ 155,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามเสมได้ครับ ยินดีให้ข้อมูลและคำปรึกษาแล้วก็รอแปลงให้อยู่นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ